ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของทนายโนบิที่ชื่อ Facebook ว่าโนบิตะลอเยอร์ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับโดยเป็นความคืบหน้าล่าสุดดังนี้ ใจเย็นๆกันนะครับทุกคนอย่าไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ครับลุงพลกับป้ายังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่า ยูทูบเบอร์บางคนไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายก็เลยเอากฎตาสีตาสามาใช้ตำรวจเขาไม่ได้จับซะหน่อยทำเป็นกระต่ายตื่นตูมทำเป็นบ่าวที่รักและซื่อสัตย์ต่อเจ้านายจริงๆนิ่มแท้ๆคนถัดมานะครับบอกว่า สมองใช่ไหมคะที่นิ่มนิ่มไม่พอ จุดๆๆด้วยถัดมานะครับบอกว่าพวกเขา กลัวไม่มีรายได้จากการทำข่าวลุงพลเลยทำตัว ว่ารักลุงพลไม่งั้น FC ที่เขารักลุงพลจะไม่ติดตามไง ถัดมานะครับบอกว่า เป็นคนดีบริสุทธิ์จะกลัวอะไรหากไม่ทำไม่สมรู้ร่วมคิดปกปิดข้อมูล คดีน่ะไม่ต้องกลัว และขอตำหนิยูทูบเบอร์ที่ติดตามไปนะให้อยู่ในกรอบด้วย ไม่ใช่ใช้อารมณ์มาเหนือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พนักงานอย่าแสดงการกระทำอันน่าละอาย แด่คนทั้งโลกที่ได้เห็นถัดมานะครับบอกว่า ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากไปอีกนะคะ ถ้ายืนยันว่าบริสุทธิ์จะกลัวอะไรล่ะคะขอบคุณทนายโนบิที่แจ้งความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างใจเย็นค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นผู้คอยฟังข่าวที่ดีรอค่ะรอถัดมานะครับบอกว่า ถ้าจะจับก็น่าจะบอกกันตรงๆและเหตุผลไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วมาทำแบบนี้จับเพราะมีหลักฐานอะไรถัดมานะครับบอกว่าทำตัวน่าเกลียดมากมีจอดรถขวางด้วย ถัดมานะครับบอกว่ามองอย่างเป็นกลางอย่าเอาความเกลียดชังสนุกปากลากคนคนหนึ่งเข้าคุกเพราะเรานั้นไม่รู้ว่าเขาทำหรือไม่ทำเลยค่ะสงสารลูกสงสารครอบครัวเขาบ้าง ถ้าเขาผิดวันหนึ่งเขาก็จะได้รับกรรมถ้าเขาไม่ผิดพวกคุณใช้ความเกลียดชังลากเขาเข้าคุกมันจะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละบาปเพียงแค่ความสะใจ ถัดมานะครับบอกว่าขนาดทนายรัชพล ยังขวางทางรถตำรวจเลย นี่แหละคนดีของสังคมและมาด้วยใจจริงค่ะ ไม่เหมือนคนอื่นๆ พอไม่ได้ดั่งใจเขา ถัดมานะครับบอกว่า ถ้าหวยออกเป็นของลุงทำนะ หรือสมรู้ร่วมคิด คงจะเงิบทั้งประเทศน่ะ ให้ตำรวจทำหน้าที่ต่อไปค่ะ จับคนร้ายให้ได้ อย่าให้ลอยนวล ตำรวจสู้ๆนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ จากเพจดังทางเฟซบุ๊กเพจหนึ่ง มาวันนี้ อีฉันจะขอแฉขอเข้ามาวิเคราะห์เรื่อง ดาราดังชายทำไมถึงโดนเรียกเข้าห้องจับเท็จหากพวกคุณยังจำกันได้ช่วงที่เจอร่างของน้องชมพู่ แฮชแท็กสภาพศพของน้องมีการตัดผม งั้นแสดงว่าคนที่ตัดผมของน้องชมพู่คนคนนั้นต้องเชื่อเรื่องมนต์ดำไสยศาสตร์อย่างแน่นอน แล้วบวกเหมาะเจาะที่ตำรวจเขาหาเส้นขนเส้นผมแม้กระทั่ง ขนหมาตำรวจก็ยังเอา แฮชแท็กช่วงนั้นต้องตรวจ DNA ของเส้นขนและรอยนิ้วมือเพื่อเอาไปประกอบหลักฐานหาตัวคนร้ายใครคือคนฆ่าน้องชมพู่ แล้วต่อมา ดาราดังชาย ก็ได้ปลงผมโกนหัวโกนคิ้วหมดอ้างว่าทำทุกๆปีเพื่อที่จะล้างซวยแต่ถ้าหากคนที่ชอบคิดต่างก็จะมองอีกแบบว่าหลีกเลี่ยงการตรวจเจอ DNA และอีกเรื่องหนึ่งที่ตำรวจไปค้นในรถหา DNA ในรถดาราชายคนดังตอนนั้นเพราะน้องชมพู่ชอบไปไหนมาไหนกับดาราชายคนดัง และ ดาราหญิงคนดัง แถม ดาราชายคนดังออกอาการกลัวเรื่องตรวจเจอ DNA โดยอ้างว่าน้องชมพู่เคยอ้วกใส่ในรถแถมรถไม่เคยล้างมาแรมปีแสดงว่าเป็นคนสกปรกซกมกมากมายเป็นสันดาน แถมแถและอ้างว่าจะบวชให้หลานคือน้องชมพู่เพื่อให้หลานไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีและจะติดตามตัวคนร้ายหาความยุติธรรมมาให้หลานจะไม่ให้ตายฟรีรักหลานมากๆแต่ก็ไม่บวชสักที พอผ่านไปไม่นานมีหมอปลายื่นมือพร้อมทั้งโฉนดที่ดินหาก ดาราชายคนดังโดนข้อหาทั้งที่ไม่ใช่ญาติฝั่งใดเลยช่วยด้วยความเมตตาเพราะ ดาราชายคนดังไร้ญาติช่วงนั้นญาติตายหากันหมดแถมมี FC หลั่งไหลมาช่วยเหลือปลูกบ้านสร้างบ้านให้ดาราชายคนดังด้วยความรักและสงสาร แถมมีพี่อุ๊บนักปั้นมือทองเดินเข้ามาอีกคนป้อนงานให้และยังมีพี่จินตหราเข้ามาแต่งเติมสีสันอีกคนทุกๆคนเข้ามารวม ยูทูบเบอร์พ่อยกแม่ยกแห่เหินมาบ้านดาราชายคนดังไม่ขาดสายมีแผงลอยร้านค้าตามมา มี FC ทั้งนอกและต่างประเทศอุ้มชู ชีวิตก็เลยเปลี่ยนไป จากผู้ชายบ้านๆนั่งก้มหน้าก้มตาไหว้ผงกผงกกลายมาเป็นพยองเหิมเกิม มั่นอกมั่นใจ วางมาดลอกคราบ ดาราชายคนดังคนเดิมออกหมด วางตัวเป็นพญาวานร นินทาผู้มีพระคุณ ทรยศหักหลังหลบหลีก ปลีกตัวออกห่าง เพราะคิดว่าตัวเองเก่งแล้ว ยืนได้แล้ว รวยแล้ว มีเงินมีงาน มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้ว จากคนที่ไร้ญาติขาดมิตร หัวเดียวกระเทียมลีบ ตอนนี้ญาติเยอะชิบหาย หลานสาวโผล่แถมญาติรวยๆ บ้านหลังเป็นล้านก็มา ผู้คนล้อมหน้าล้อมหลัง จากคนที่ต้องการตัวคนร้าย ตอนนี้เริ่มไม่อยากได้คนร้ายแล้ว เพราะถ้าหากได้ตัวคนร้าย คนก็อาจจะเลิกติดตาม เลยต้องหลบหมอปลาพี่น้ำฟ้าและพยาน เข้ากทม.ไปหลบห้องหลานสาว โดยที่ไม่ได้นัดกันไว้เลย แถมมีการวางแผนใหญ่โตมโหฬารสร้างพระสร้างศาลา สร้างองค์พญานาค แห่กฐินรับเงินบริจาคทั้งนอกและในประเทศ ด้วยหมอปลาเคยเตือนแล้วอย่าเลย แต่ ไม่ฟังแถมยังคิดสร้างต่อเพราะอาจจะเพราะด้วยเงินดี และได้ชื่อเสียงได้บารมี เราทำได้เงินทองเลยปะปนกันไปหมดอีรุงตุงนางแถมใช้พื้นที่เป็นลานสร้างทางที่ไม่ใช่วัดวาอาราม สรุปคือที่ตำรวจเขาเชิญ ดาราดังและภรรยาดาราดังไปจับเท็จ มีส่วนในเรื่องของความเชื่อและศรัทธา สิ่งลี้ลับ มนต์ดำไสยศาสตร์ด้วย เพราะน้องชมพู่มีคนตัดผมไป ตำรวจไม่ได้นิ่งดูดาย เขาแค่จับตามองพฤติกรรมของคนร้ายเท่านั้น สุดท้าย ดาราดังชายไม่เหลือใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว ถ้าหากหวยมาตกที่ดาราดังชาย พวก FC YouTuber พวกคุณช่วยละกันนะ ฮ่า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 แถมยังมีหน้าโทรหาหมอปลายิกยิกยิกแถมขอไปนอนคอนโดหมอปลาอีก คิดเอา ด้านเบอร์ไหนกัน สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจปิดคดีน้องชมพู่ให้ได้ทีเถอะ จะได้จบๆกันไป ลากคอเข้าคุกกันให้ได้ และขอเป็นกำลังใจให้หมอปลาพี่น้ำฟ้า พี่อุ๊บด้วยเช่นกัน จบข่าว ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ พิสูจน์ความบริสุทธิ์คดีน้องชมพู่ จากกรณีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่อายุ 3 ขวบ ที่หายตัวไปจากหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม ปี 63 ก่อนที่จะพบกลายเป็นศพบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร ล่าสุดเมื่อเวลา 9:45 น.ของวันที่ 8 มกราคม ปี 64 ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ จังหวัดปทุมธานี นายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมด้วยนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนภรรยา ได้เดินทางไปสอบปากคำเพิ่มเติมโดยเข้าเครื่องจับเท็จ โดยมีรายงานว่าก่อนหน้านี้เคยพาครอบครัวน้องชมพู่มาเข้าเครื่องจับเท็จที่นี่ก่อนแล้ว โดยทยอยเข้าสอบปากคำประกอบด้วยพ่อแม่น้องชมพู่ พี่สาวน้าต่าย น้าเสริม น้าแต่ น้าฝน รวม 7 คน ส่วนน้องสดิ้งพี่สาวไม่ได้เข้าห้องจับเท็จ เนื่องจากยังเป็นเยาวชนอยู่ โดยทยอยสอบปากคำตั้งแต่วันที่ 4-7 มกราคมที่ผ่านมา และในวันนี้ถึงคิวของลุงพลป้าแตนโดยเจ้าหน้าที่ได้รับตัวมาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้และนำตัวเข้ามาที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคที่ 1 จังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา 9:45 น.โดยทันทีที่มาถึงได้นำรถขับเข้าไปในตัวอาคารและปิดประตูทันทีเนื่องจากเป็นเขตห่วงห้ามพิเศษ โดยมีรายงานว่ากระบวนการสอบสวนจะเริ่มขึ้นในเวลา 10:30 น.โดยกระบวนการนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปในห้องทีละคนและได้สัมภาษณ์กันทั้งหมด กระบวนการสัมภาษณ์นั้นจะมีทางนักจิตวิทยาร่วมสอบปากคำด้วย เพื่อสังเกตอากัปกิริยาท่าทางต่างๆ ในการตอบคำถามแต่ละคำถามที่มีการสอบปากคำ รวมทั้งใช้เครื่องมือในการตรวจวัดชีพจรหรือเครื่องจับเท็จ สำหรับขั้นตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางกฎหมายเพื่อนำไปประกอบสำนวนทางคดี โดยการเข้าเครื่องจับเท็จไม่ใช่จุดชี้ขาดที่จะสามารถยืนยันความเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ได้ แต่สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดีได้ ทางนี้มีรายงานว่ากระบวนการในครั้งนี้ทั้งสองคนจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 9 ชั่วโมง และถือว่าเป็นครั้งแรกในคดีนี้ที่มีการใช้เครื่องจับเท็จหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกระบวนการดังกล่าวมาหลายเดือนแล้ว และการเข้าเครื่องจับเท็จถือว่าให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย เพราะให้เข้าเครื่องจับเท็จทั้งฝั่งบ้านลุงพลและบ้านน้องชมพู่ ไม่ได้เลือกเฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง